ครับ อันนี้เป็นตัดรองทรงเนาะเติ้ลเนาะ เป็นรองทรงโดยใช้เบอร์เบอร์หนึ่งเนาะ แล้วก็คนมาตัดนี่รู้สึกจะมาจากบ้านอะไรนะ
มันค้าแบบ
บ้านขามใต้เนาะ อายุประมาณ
เก้า
เก้าปีเนาะ
ครับ
เก้าปีนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างกับตอนจะเปิดโรงเรียน
ดีใจ
ดีใจว่าได้เปิดโรงเรียนแล้วจะไปเจอสาวหรือเจอแฟน
เจอแล้วครับ
ไม่เจอหรอกเนาะ จีบได้ยัง จีบไว้บ้างยัง
ระยะมีครับ
ยังใช่ไหม แต่ก็มีเพื่อนอยู่ดอกเนาะ
ครับ
โอ้ นี่เติ้ลตัดอย่างสวยเลยนี่เขาเรียกรองทรงนะครับ รองทรงเงาสวยๆ ด้านบนออกนิดนึงเนาะเติ้ลเนาะ
ครับ
ครับ ช่างเติ้ลไม่ไม่ฝากอะไรไปถึงเพื่อนทางโคราชบ้างนี่
ไม่ฝากดีกว่าครับ
ตัดผมลำบากลำบนจริงเนาะ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเนาะ
ใช่
แต่ว่าก็ตั้งใจทำทางนี้แล้วก็มีคนมารออีกนะนี่ดูว่ามีแขกมารออีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
อ๋อม
ชื่ออ๋อมเนาะ โอ้อ๋อมก็จะตัดเหมือนกันเนาะ ครับรอช่างเติ้ลนะครับนี่ช่างเติ้ลมีขาประจำด้วย ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่แล้วก็มีคนมารออีกนะนี่ดูว่ามีแขกมารออีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
อ๋อม
ชื่ออ๋อมเนาะ โอ้อ๋อมก็จะตัดเหมือนกันเนาะ ครับรอช่างเติ้ลนะครับนี่ช่างเติ้ลมีขาประจำด้วย ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ